ต่อกันที่คำถามข้อนี้นะคะ เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการที่จะพูดจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประโยคที่ว่านี้ก็คือพยายามหักห้ามใจค่ะอาจารย์อดัมพูดยังไงดีคะเป็นภาษาอังกฤษ
พยายามหักหักคือ break ใช่ไหม break I'm trying to break my own heart
อื ม ดิฉันเริ่มจะเบื่อมุกอย่างนี้แล้วอะคุณผู้ชมเบื่อไหมคะดิฉันเริ่มเบื่อแล้วนะ
<gasps> ไม่ได้ อดัมก็ พูดเองขำเองนะครับ บ้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จริงๆอดัมคิดว่าตัวเองตลกที่สุดในโลกนะครับอ่าจริงๆ หักห้ามใจนั้นจะใช้คำว่า restrain นะครับ I'm trying to restrain myself แล้วถ้าอยากจะเจาะจงหักห้ามใจไม่ให้ทำอะไรสักอย่างก็บอกว่า I'm trying to restrain myself from นะครับใช้ควบคู่กับบุพบทว่า from doing that การทำสิ่งนั้น from doing that I'm trying to restrain myself from yelling at ซูชิง I'm trying to อ่าพยายามหักห้ามใจไม่ให้ตัวเองด่าซูชิง หรือตะโกนใส่ซูชิง เพราะว่า
หยาบคายตลอดทำร้าย
เขาก็พูด ทำให้อดัมเสียใจนะครับทำให้ทำให้อดัมเจ็บใจแล้วบางทีก็หักห้ามใจไม่ไหวแล้ว
เล่นบทน่าสงสารเหลือเกิน ดิฉันยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งให้ดีกว่าค่ะอาจารย์อดัม ฉันพยายามจะหักห้ามใจที่จะไม่กินอาหารในช่วงกลางคืน
โอเค
น่าจะได้ไม่อ้วน
I'm trying to จริง ๆ มีคำหนึ่งที่ใช้ได้คือ refrain
อืม
refrain มี restrain แล้วก็มี refrain นะครับ อาจจะใช้ refrain ในกรณีนี้นะครับ I'm trying to refrain from eating at night ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ แถม แถมทุกคำถามเลยอะ แถมตลอดเลย อยากให้คุณทำงานหนักๆไงคะอาจารย์อดัม <laughs> อยากรู้ค่ะว่า
ได้ครับ เอามาเลย
อันนี้พูดถึงเรื่องของการหักห้ามใจ แล้วตัดใจล่ะคะอาจารย์อดัม สมมุติเราเลิกกับใครสักคนหนึ่งเราอยากจะบอกว่า ฉันพยายามที่จะตัดใจจากเธอ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
ก็ง่ายๆนะครับ cut my heart นะครับ
อ่ะจบจบจบเลิก <laughs> แบน
<laughs> ตัดใจนะครับอาจจะอาจจะแปลว่า get over นะครับ get over ก็คือข้ามไปนะครับ I'm trying to get over my ex พยายามที่จะทำใจหรือว่าตัดใจอ่าจากแฟนเก่านะครับ I'm trying to get over my ex นะครับ ex ก็คือแฟนเก่านะครับ
อืม ค่ะ อืม คือใช้ได้ทั้งสองเพศ ไม่ต้องพูดว่า
ได้ครับ ex
ex boyfriend หรือว่า ex girlfriend แค่พูดว่า ex อย่างเดียวก็รู้ว่าเป็นคนรักเก่าว่างั้น
ได้ครับ ex wife ex ex husband ex boss ex อะไรก็ได้นะครับ ก็คืออดีตนะครับ
อืม คนที่เป็นอดีต
อดีต boss อะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> พูดถึงดิฉันใช่ไหมคะที่เป็นบอสของคุณ
<laughs> ไม่ คุณไม่เคยเป็นบอสของอดัมนะครับ You've never been my boss.
ก่อนที่เราจะทะเลาะเบาะแว้งกันมากกว่านี้นะคะ นั่นก็คือคำตอบค่ะ ว่าจะพูดอย่างไรนะคะ พยายามหักห้ามใจแล้วก็พยายามตัดใจพูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ